ເອົາລະເນາະທຸກຄົນ ມື້ນີ້ເຮົາກໍມາຢູ່ໃນ League of Legends ກັນເນາະ. <coughs> ຫຼັງຈາກທີ່ບໍ່ໄດ້ຫຼິ້ນດົນຄືກັນ ເຮົາກໍໄດ້ ແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ເອົາຄລິບລົງອີກເນາະ. ໂອເຄ ເຮົາຈະມາຫຼິ້ນລອງເບິ່ງ. ມື້ນີ້ໜ້າຈະມາຫຼິ້ນແຈັກ ໂຕນີ້ ເພາະວ່າຫາກໍໄດ້ສະກິນມາສົດໆໃໝ່ໆ. ໂອ້ໂຫ ຢາກຈະຫຼິ້ນແຈັກແລ້ວເລີຍ.
Let's do this.
ພວກນາຍຫິວແຈັກກັນເຫລອ? ດຽວເຮົາຫຼິ້ນກໍໄດ້. ໄວ້ໃຈເຮົາ ດຽວຟາມໃຫ້. ໂອເຄນະ ໂອເຄນະເພື່ອນ. ນີ້ສະກິນ <laughs> ເປັນສະກິນທີ່ເທ່ອະ ເທ່ ເຂົ້າມາສູ່ໃນເກມລະ. ໂອເຄ ໄປຟາມຕໍ່ກ່ອນເຮົາ. <laughs> ເຮີ້ຍ ເທ່ວ່ະ ເອີ ເທ່ ເທ່. ສະກິວຂອງແຈັກນີ້ລືມໄປເບິດລະທຸກຄົນ ບໍ່ໄດ້ຫຼິ້ນດົນລະ. ເອົ້າ ວາງໝ່ອງດຽວກັນອີກ <laughs> ບໍ່ເຫັນ. ສະກິວສາມມັນຫຍັງວະ? ອໍ ໜ້າຈະໝູນຄວງລະມັ້ງ. ສະກິວໜຶ່ງເດວະ?
It's on. Surprise, I'm back.
ອໍ ໝູນອີ່ຫຼີ. ໂອເຄ ບໍ່ໄດ້ຫຼິ້ນດົນແລ້ວເວີຍ. ຊິພາໝູ່ໄຕ່ແຣງໄດ້ຢູ່ບໍ່ນີ້? ຮູ້ສຶກວ່າເລນລຸ່ມເຈີ
Now it's my turn.
ເອົ້າ ເຮີ້ຍ ທຳໄມມັນໝູນຢ່າງນີ້?
Ready for battle.
ສະກິວໜຶ່ງກະໂດນລະ. ເຮີ້ຍ ຮູ້ສຶກວ່າທີມເຮົາໄດ້ເກັບໄປໜຶ່ງເຟີສບລັດແລ້ວເນາະທຸກຄົນ. ເລນກາງຢາສຸໂອເຈີກັບລັກ ໄຫວບໍ່? ຟາມໄປຕໍ່ເນາະທຸກຄົນ. ເຮົາແມ່ນຟາມບໍ່ຟ້າວໄປຍາດເລນຂອງທີມເນາະ. ດຽວຈະໄປຍາດຄລິບເຂົາເຈົ້າ ແລ້ວເງິນພວກອັນສາຍຟາມມັນຈະຕ່ຳ ມັນຈະຊ້າ. ມາຍາດບັບເຂົາເຈົ້າເນາະຕອນນີ້. ເລີຍໂຕ ໄອ້ຫ່າ ມັນເຂົ້າໄປເອົາຢາສຸໂອເຮົາ ແຕກປ້ອມ. ເອີ ສວຍ งั้นสิครับ อย่างนั้นสิ ຂໍລາດບັບແບບຊິວໆນະ. ມິສຟໍຈູນ ໂອ້ໂຫ ຮູ້ສຶກວ່າຈະເຫີມເກີມເກີນໄປລະ.
It's on.
ຢາກເອົາເວີຍ ຢາກເກັບມິສຟໍຈູນເວີຍ. ມິສຟໍຈູນເຂົ້າເລິກເກີນໄປນະจ๊ະ ເຂົ້າເລິກເກີນໄປ. ໄດ້ຈົນໄດ້ ເອົາຈົນໄດ້ເນາະ. ເມື່ອກີ້ເຮົາໃສ່ແຟດເຂົ້າໄປ. ຟາມຕໍ່ທຸກຄົນ ຊິວໆໄປຕໍ່. ແຕ່ແນະນຳຫ້າມເຮັດເນາະ ຄັນຊິຫຼິ້ນ. ໂອ້ໂຫ ໄອ້ຫ່າ ຢູ່ໃກ້ໆເລີຍ.
Who's next?
รู้สึกว่ามันเห็นเฮามั้ง เฮ้ยมาสองตัวอีก จังหวะนี้ต้องกลับนะทุกคน ไปต่อนี่อยู่ยากแน่นอน ขอเอาฮันนี่ฟุตของทีมไปก่อน บ๊ายบาย รู้สึกว่าเน็ตซ่าเว้ย 4G บวกเน็ตซ่า ไอ้ห่า
Bring it on.
ตามต่อนะทุกคน เล่นเทิงนักซัดคองอยู่ว่ะ เล่นบาลอน
Attack this champion.
มือมันมักหลุดออกจากเมาเว้ย
Who's next?
เอาต่อ
Surprise! I'm back.
ฟาดแล้วทุกคน ฟาด นี่รัก ยาสูโอเข้าไปใส่วะ เฮ้ย ยาสูโอไปใส่
It's on.
Middle turret is under attack.
ยาสูโอมาเล่นเทิงไอ้ห่า เก็บลักก่อน บ่ได้ บ่ได้ มันเลิกเขาเลิกเกินไป เอ้า ใส่ผิดมันอยู่ป่า <laughs> มันสั้นเซ็ตแน่
Ally slain.
โอ้โห โห โห แรงว่ะ
Surprise!
ยาสูโอเฮ็ดแม่งดิ แม่งมาสองตัว ตัวเดียวเอาไว้อยู่
Under attack.
จะไหวไหมเนี่ย โอ้โห เขาพิษอ่ะ เขาน่าจะเอาลักก่อนเมื่อกี้ เขาพิษ เขาพิษ ยาสูโอรอด กูตายได้ไง สกิลหนีบ่พร้อมเนาะ <laughs> มีแต่สกิลเข่าเลยเมื่อกี้นี่ โอเค ตายก็กลับมาซื้อของ no serious
Ready for battle.
<laughs> แต่ก็แค้นในใจแหละ แน่นอน แค้นมาก ตอนนี้ จังหวะนี้แค้น เล่นลูมิการ <laughs> เคลียร์เลือดไปเรื่อยๆ หุย ดาเลียนเฮา เก็บ
Now it's my turn.
นักซัดได้ เฮ้ย ตอนนี้ลักเจอกับบีดแทงเฮา เฮ็ดมันดิ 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 เฮ็ดมันดิ
Ally slain. Killing spree.
รู้สึกว่ายาสุโอะเก็บไปตัวหนึ่งแล้ว ใจเย็นเพื่อน กำลังจะไป กูกำลังไป มาไม่ทัน แค่เสี้ยววิอะ เสี้ยววิมากๆเลยเมื่อกี้
It's on.
เล่นลุมนี่สองตัวนี่เอาได้อยู่บ่วะ
Engage. Bottom turret is under attack. On my way.
เก็บไม่ได้ เกิน
Ready for battle.
จะรอดไหมเนี่ย โอ้โหย เมื่อกี้นะ หิวเกิน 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 ไม่ได้ ไม่ได้ ต้องฟาร์มละ
Retreat.
ไม่ได้อะ ไม่ได้ อย่างนี้คือพาทีมตกแรงเลยอย่างนี้
Retreat.
คือต้อง save นิดนึง สอง สองละ เล่นลมมี3ตัว ใจเย็น นักซัด นักซัดเจอเอสเลียตบแน่นอน สวย
Ally slain. Bottom turret is under attack.
เอสเลียตบยาโสพญาตฟาร์ม
The Rift Herald has spawned.
เอาเรื่อง วะ
Who's next?
ตอนนี้เล่นกลางยาโสตบไปละ อุ๊ยสวยว่ะ สวยสวย มีฟอร์จูมาทำไมครับ กูจะไปช่วยได้ไหมเนี่ย น่าจะได้ ได้ปะ ฆ่าได้ไหม ฆ่าไม่ได้ฮะ ไม่มีแฟด โอ้ สุดยอด สุดยอดเลย คือกูช่วยอะไรทีมไม่ได้เลยเนี่ย โคตรสุดยอด กูมาทำไมวะ ดาเลสตบกลางป้อมเลยเหรอ โอ้โห มันก็ <laughs> รังแกเขาเกิน เก็บไอ้ตัวนี้ก่อน
It's on.
เก็บ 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 อย่าให้มีคนมาเห็นนะ อย่านะ อย่านะ อย่ามีมานะ ไม่เอานะ สวย ขอกลับบ้านอย่างรวดเร็ว เพราะมีไอ้ตัวนี้แล้วมันจะกลับบ้านเร็วขึ้น เทียบเท่าบารอนเลยล่ะ เราไม่ต้องปล่อยที เพราะว่าเราจะใช้ประโยชน์จากการกลับบ้านเร็วๆเนี่ย จะได้ซื้อของเรื่อยๆ โอ้โห ยาสุโอะโดนลุมว่ะ ตามตัวมันจะไปรอดได้ไง โอ้โห ยังจะกลับไปเอาเขาอีก กูไม่กล้าไปว่ะ <laughs> ไม่ได้นะเพื่อน รู้สึกว่าจะเอามังกร
Who's next?
ไอ้พวกนี้จะเอามังกรเพื่อน
Engage.
เอาแม่ง เอาแม่ง เอาพวกหานี้ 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 เอาอีหานี้ เอาอีหานี้ เอาอีมิดฟอร์จูนี่ตายก่อน
Shut down.
จะเอาเหรอเพื่อน โอ้ย เยอะเกิน <laughs> มันเยอะเกิน ตบมังกร ตบมังกรก่อน เออ สวย นี่ คุณจะไปรอดได้ไงครับคุณ สวย หิวคิวครับ กลับมาทำไม หิวคิวเหรอครับ รู้สึกว่ายังไม่กลับบ้านอีกนะไอ้ห่า จะเอาเหรอจะเอาเหรอ จะเอาเหรอจะเอาเหรอจะเอาเหรอเอาเหรอจะเอาเหรอ เฮ้ยฆ่าแม่งไม่ได้ <laughs> เราไม่มี skill ตามถ้าเข้าป้อมเมื่อกี้นี่คือตายหาอุ้ยอยู่ดีก็ตาย น่าจะโดนเผาไหม้อู้รักมาวะ
Dominating.
ตีนี่ก่อนตีนี่ก่อนเอาเลือดเอาเลือดเลือดถอยดิครับถอยถอยก่อนมึงจะเอาจริงใช่ไหม skill ไม่ได้ skill ไม่สวย
Enemy turret destroyed.
ได้ป้อมได้ป้อม อีห่ารัก รู้สึกว่าจะหิวคิวเกินไปนะต้องรีบกลับบ้านก่อน หาเอาของก่อนนะ ไม่ออกของนี่เวลสูงแค่ไหนก็ ทำอะไรไม่ได้นะ ตอนนี้เกมได้เปรียบเพราะว่าเราได้ทั้งมังกรได้ทั้ง score kill ก็เกิน เฮ้ยรู้สึกว่าดาเลียเข้าไปนี่น่าจะเก็บหมดนะ เพื่อนเพื่อนรอให้กูเอาสักตัวก็ได้เพื่อน รอกูหน่อยรอกูหน่อย ว้าวมาทำไมอะเหยื่อฉัน มิดฟอร์จูกูมิดฟอร์จูกูป้าบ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 นักซัดไม่ใช่นักซัดตัวอะไรวะโอ้โห อย่างเยิ้มเลยอย่างเยิ้มเลย ปล่อยตัวหนึ่งรอดแล้วก็เอาอีกตัวหนึ่งแล้วก็เอาอีกตัวหนึ่งเอาอีกตัวหนึ่ง เอามันยังไม่ยอมกลับอีก แต่ แล้วมันจะรอดเหรอถ้ามันไม่กลับ มันจะรอดเหรอ เก็บไปกี่ตัว คือ เรียกว่าชุลมุนมาก ไม่ได้นับเลย โอเค อย่างน้อย เอาบาลอนแม่งเลยดีไหม เพื่อนเอาไหมเพื่อน เอาบาลอนไหม ไม่สนใจกูเลย รู้สึกว่าจะมีการไฟกันอีกนะ ทำไมหิวคิวกันจังพวกนาย น่าหิวคิวกันจังสโลจะจัด เข้าป้อมแล้วเหรอเนี่ย ออกมาดิบีแทงดึงมาสักตัวหน่อยดิ ดึงมาเลยดิเออสวยสวยอย่างนั้นสิโอ้ยกูแทงป้อมนะเนี่ย เอาจะตามกูจะตามกูจะตามเว้ยกูจะตามโอ้โหบิดฟอร์จูนยิงอย่างเงี้ยกูก็ตายดิ คือชลมุนแต่เก็บไม่ได้สักตัวไอ้พวกห่าเข้าไปทำไม ถ้ากูไม่ตามนี่ตายห่านะเฟ้ย คือแบบ อุ้ยยิงโดนอย่างจุกเลยมันนี้จุกแน่ไม่ตายอีกโอ้ยเฮ้ยเกือบสตันคาป้อมนะมึงเกือบโดนแล้ว มิสฟอร์จูยาสุโอะไม่ยอมกลับบ้านนัดเดียวจอดกูว่าแล้ว เอ้า เอ้า
Bottom turret is under attack.
แอส กู
Turret lost.
Who's next?
อ๋อ นี่ไงตัวที่เราตีไปอ่ะ มันก็เอามา สู้ด้วยได้ แต่เราอยากกดตอนให้มันเกิดเร็วๆก็ได้ รู้สึกว่านักซัดจะเหิมเกิมแล้วก็ มีบีแท้งเรากำลังจะเอา เขา น่าจะไม่ไปช่วยก็รอดแล้วล่ะ เก็บได้แล้วแหละ กูจะได้คิวเหรอเนี่ย โอ้บ้า เกือบนะ เกือบ
Attack Baron.
บารอน สั่งให้โจมตีบารอนเหรอ เอามังกรเลยก่อน
The dragon has spawned.
ลงมาทำไม ลงมาทำไมครับ คุณมังกร ลงมาทำไม ขอ โอ้โหเฮียแม่งเก็บบารอน เก็บอย่างเร็วอ่ะ มึงเตรียมโดนกระทืบแน่ กล้าเอาบารอนเหรอ เล่นเป็นหรือเปล่า เล่นเป็นหรือเปล่าจะเอาบารอนน่ะ เอาบารอนแล้วเอามาแจกงี้บัฟบารอนก็คือไม่ช่วยนะ นักซัดไม่ได้เพราะนักซัดตายก่อน เหมือนเด็กเล่นอ่ะพวกนี้ แต่มันก็ฆ่ากูได้ <laughs> เอ้าไม่หนีวะ สตันแล้ว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว ครั้งเดียวคือจบ นี่ยาโสเป็นห้าวเจอนักซัดตบอ่ะมึง นี่ อย่างน้อยก็ได้คิว แฮ่ๆ ได้บัฟบารอนแต่ทำอะไรไม่ได้ก็ประมาณเนี้ย ออกมาแจกเทอร์โตอ่ะ เขาเล่นกันอยู่เป็นตี้ ลักเอาอีกละ คือก็มันคิวเกิน ก็เลยไม่ได้กลับบ้านปะเนี่ย กลับบ้านดีกว่า ออกของ ออกของ แล้วก็ไปต่อ
Who wants a piece of the champ?
เปี้ยง รู้สึกว่าเลนกลางนี่จะนวลเนียกันมาก เฮ้ยอย่าตายนะเพื่อน เพื่อนอย่างโง่นะ นั่นมันคือบอทเล่นแน่ๆเลย นั่นกูก็ไม่ได้กากนะ แค่ซิลเวอร์เอง
It's on.
มากันอย่างนี้คือเข้าไปคือตายอ่ะ ถึงจะหิวคิว อุ้ย บัฟบาลอนยังไม่หมดดิ นัวนัว ตอนนี้นัว โอ้โห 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 นัวมาก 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 ถอยก่อนเถิด กูรอดได้ไง เอาไม่อยู่ ไม่น่ารอด เอาไม่น่ารอด เอาไม่น่ารอดเนี่ย คือต้องถอย ถอย เฮ้ย รู้สึกว่ามันจะตามนะเนี่ย ขอเก็บเลือดก่อนดี เอาใช่ไหมคุณ คุณจะเอากับผมใช่ไหม เดี๋ยวขอเก็บพวกเลือดน้อยๆดิ นี่บีแทงเอาแต่กูไม่ได้เข้ากับเข้ามาแล้วมาแล้วมาแล้วอุ้ยมันดันออกอ่ะ ไม่งั้นก็โดนละ มันตกไปทีแล้ว skill 2คือมันเสริม damage ให้กับ การโจมตีครั้งหนึ่งนะ แรงนะ เป็นการทำที่ฉลาดพอสมควรที่ดันเราออกอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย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 บีแท้งทำไมห้าวอย่างงี้เพื่อน เพื่อนอย่าไปห้าวดิเพื่อน อุ้ยไม่น่ารอดกูไม่น่ารอด ถอยก่อนเพื่อนเอ้ย คือกูไม่น่ารอดแน่เอามันใกล้ป้อมเกินไปเข้า ลึกไม่ได้นะเพื่อน <laughs> เราเข้าลึกไม่ได้แล้ว เราไม่กล้าเข้าเดี๋ยวโดนป้อมตบตายอ่ะเรา เล่นแบบ safe เลยเพื่อน เอาคาป้อมนี่มัน กูไม่ใช่นักแทงโอ้โหพวกนายโหดจัด โอ้ไม่ไหวเหรอเนี่ย เอาจริงดิ เอ้า ทำไมกูไม่เข้าอ่ะ <laughs> ไม่กลับดีกว่า เพื่อนกูจะตายเพื่อนกูจะตาย ดันกูออกอีกแล้ว มิดฟอร์จู ไม่รู้สึกว่ารักมันออกมาเกินอาณาเขตเกินไปนะ นั่นไง นั่นไงแม่สาวน้อยนั่นไงแม่สาวน้อย นั่นไง นั่นไงแม่สาวน้อย <laughs> โดนทีเดียวคือรู้เรื่องเลยนะนาย โอ้ยมึงจะเอาปะล่ะมึงจะเอาปะล่ะจะเอาปะล่ะจะเอาปะล่ะโอ้ไปเจอกันเจอกัน <laughs> เกือบตายแล้วไอ้ห่า คือหิวคิวจนไม่กลับบ้านออกของอ่ะ เฮ้ยดาเลียสไม่ไล่ตบคาป้อมจริงอ่ะจะเอาจริงเหรอป้อมตีแรงนะดูดิ <laughs> เข้าไปแวบเดียวคือ หายแล้วเลือด อ๋อเอาเกิดมาก็ยื้อเวลาได้ไม่นานอ่ะ3ตัวนะเพื่อน โอ้ยพวกหายมาตีเอลเดอร์ดราก้อนเฉย ไม่ช่วยเพื่อน บีแท้งก็มาแล้วตอนนี้ สวยได้อยู่ได้อยู่ถ้าเขาไม่มาลาดน่ะ ถ้าเขามาลาดอ่ะมันคือหมดเฮจบเฮเลย คือหมดอารมณ์เล่นเลยหัวร้อนได้เลยนะเพื่อน ตีตั้งนานนะแต่โดนลาดนี่ รู้สึกว่าเลนกลางจะ นัวเนียกันอยู่ เนี่ย นัวกันอยู่ โอ้โห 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 โดนไปอีก ทีมกู เพื่อน
Wants a piece of
ใจเย็นดิ เอ้ย เข้า อยากเข้าทีละตัว กูเข้าด้วยดีไหมเนี่ย กูเอาด้วย กูเอาด้วย กูเอาด้วยนะงั้นนะ เอาด้วย เอาด้วย กูเอาด้วย เนี่ย เข้ากันอย่างนี้ เฮ้ย นักซัดอยู่เลนกลาง ต้องมาดัก ปลา
Imagine if I had a real weapon.
เนี่ย ว่าแล้ว มาแถวนี้ละ เนี่ย โอ้ โห
Who's next?
มันได้ เอ้า ยอมซะ โอ้ เล่นกำลังมันเลย ยอมเร็วเกิน ขอมันอีกสักรอบไม่ได้ ขอแบบได้ค่ารัวๆก็สุดยอด ใครจะได้ MVP ล่ะ อู้ เราได้ระดับ S เลยนะ ระดับ S อู้ ได้ MVP ว่ะ เฮ้ย ดูจากการฆ่าแล้วดาเลียสฆ่าเยอะกว่าแต่เราช่วยเยอะ ยาสุโอะนี่ตายทั้ง10เลยเหรอ ก็ขึ้นแรงอะนะ โอเค สำหรับวันนี้ก็พอละ บ๊ายบาย